คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ อำพร ยูทูบ ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม อำพร ยูทูบ ครับมื้อนี้กะเข้ามา รีวิวขายครับ ฮีโน่ เอฟ ซี ร้อยยี่สิบแรงม้าครับผม ความยาวก็อยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ ครับผมครับพี่น้องครับเขามาเบิ่งรายละเอียดของเหลี่ยมก่อนครับผม นี่ครับ ฮีโน่ เอฟ ซี จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหกครับผม นี่ครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยเลยครับเด้อเหลี่ยมพร้อมโอนครับพี่น้อง พร้อมใส่งานเลยครับผม อ่ะจากนี้ก็มาเบิ่งรายละเอียดของรถครับ ยางกะแปดสองห้าขอบสิบหกครับ
เอฟ ซี เรื่องดี สีสวยมาก ยางเต็ม
ครับ กะมาเบิงทางด้านในหัวเก๋งนะครับ แล้วก็ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนำครับผม
เครื่องดีมากครับ น้ำไม่ดันครับ ยางใหม่ครับ สีสวย ยางเต็
ครับกามาเบิ่งพื้นนะครับ เป็นพื้นไม้ คอกเหล็กด้วยครับเด้อ ราคากะ เปิดไว้อยู่ที่ สามแสน หนึ่งหมื่นบาทครับผม ต่อรองพูดคุยกันได้สนใจก็โทรเข้ามาครับศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับผม อำพร ยูทูป ครับ ฮีโน่ เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบแรงครับสภาพดีพร้อมใส่งานครับผม
พร้อมใช้ครับ พร้อมใช้
พี่น้องซื้อไป บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ความยาวห้าเมตรห้าสิบ นะครับความกว้าง สองเมตรสิบโดยประมาณครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับ ครับกาสิบ พาพี่น้องมาเปิดประตูทางด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ สภาพหรูดูดีสีสดใสนะครับภายในสะอาดนะครับ ครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมโดยดีตลอดมานะครับ หวังว่าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วคงสิถูกใจบ่หลายก็น้อยนะครับถ้าเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนำนะครับเพื่อจะได้รับคลิป ใหม่ๆแจ้งเตือนหน้าจอของท่านผู้ชมนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจังพอกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ